บางอย่างถ้าดูดีๆเนี่ยเห็นไหม นี่คือสีที่เขามาแต้มใส่ เขามาแต้มใส่ตรงนี้เนี่ย ให้มันหยดลงมาไง เขาแต้มให้มันไหลออกมา ทุกอย่างดูขนาดขอบเขตที่เป็นขนาดนี้ยังไม่นี่เลย ทีนี้คือหลักที่เป็นเนี่ย เอามาแต้มใส่ให้มันหยดลงเนี่ย นี่คือช่วงเวลาที่คนเขาไม่อยู่ นี่คือสิ่งมันกระเด็นเนี่ย กระเด็นจากอะไร กระเด็นจาก แปลงกระเด็นจากอะไร เพราะหลักที่เขาทำอ่ะ ทำให้เป็นเนี่ย ปัญหานั้น เอาปัญหาไง ใช่ ขอบเขตที่มันเป็นขอบเขตเป็นอย่างนี้ เห็นร่องขอบไหมเนี่ย คือมันอยู่ที่คนทำออกมา หรือทำให้เป็นปัญหา หาอะไร มันก็มาหาปัญหา นี่คือสิ่งที่เอามาแต้มใส่ให้มันหยดลงมาจากข้างบนตรงนี้ ฮะ สังเกตดูเนี่ย เห็นไหม นี่คือจุดที่เป็นเนี่ย ทับใส่ทีหลังดูความเข้มของสีที่เป็นเนี่ย นี่ก็เอามาใส่ คือเอาเหมือนกันเป๊ะ แล้วก็มาทำใส่ในหลักที่เป็นเนี่ย ให้มันหยด อย่างที่มันหยดในหลักที่เป็นเนี่ย ดูหลักที่กระเด็น อันนี้คือกระเด็นในความแตกต่าง มีกระเด็นไหม ไม่กระเด็น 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 ไม่มีกระเด็น แต่นี่คือหลักที่เป็นมาทำให้มันกระเด็นโดยตรง เพราะทางที่ลงที่ว่า โอ้ ดูมันทำ ดูที่มันทำ มันไหน ผมมันไม่อยู่ ใช่ สัญลักษณ์ รถสัญลักษณ์นี่ขอบเขตที่มันมีแล้วเนี่ย คือให้รู้จักในสิ่งที่เป็นแบบที่เขาสร้างกันมาให้มันเป็นทางนี้เป็นไง อยู่ในใจ แต่ใจมันเก็บไว้ในใจก็คือใจอ่ะ แล้วคนที่มาเป็นเนี่ย หลักที่ออกมาตัดอ้อย ตัดอ้อยทีนี้เห็นผู้หญิง ก็เลยใส่แม่งเลย ใส่แม่งเลย ใส่แม่งเลย เห็นผู้หญิงคือหลักที่เป็นลูกกูที่มาเรียน ไม่มีเอาภาพมาอยู่เนี่ย คือบางอย่างมันเป็นสิ่งที่มีคนยุให้ว่าไปเอาลูกมันมา ไปเอาลูกมันมา ลูกมันที่เป็นเนี่ย ว่าเขาเตะบอล เตะบอลนี่เนี่ย เมียมา โอ้ เมียมา เมียมาหาแม่มันคิดถึง สุดท้ายก็มาเอาผัว คือบางอย่างมันเป็นปันที่ปันอะไรไหม พื้นที่ที่เขาสร้างไว้ คิดว่าบั้นปลายชีวิตเป็นพื้นที่ที่ไง ก็หมูเนี่ย ลูกคลอดมาหายหมด อะไรคือเป็นไปทางที่เป็นไง เขาไม่ต้องการ ถ้าเห็นใจ ถ้าอย่าไปเลี้ยงนี่ไง เลี้ยงอยู่นี่ไง พื้นที่เขาอยู่กับครอบครัวมันเป็นทางที่เป็นหัวใจคือไง แต่ถ้าบอกว่า อ๋อ จะไปเลี้ยงตรงนู้น เลี้ยงตรงนี้ เลี้ยงตรงเนี่ย อะไรคือผู้ปกครอง อะไรคืออะไร เป็นพี่น้อง อะไรคืออะไร ทางที่เป็นเนี่ย ถูกต้องตามพื้นที่หรือไม่ มันแต่สิ่งที่เป็นหมูป่ายังถูกพรากมาจากช่วงเวลาที่เป็นใน ท่านรองผู้ว่าไม่อยู่ นี่เรื่องจริง คือท่านรองผู้ว่าน่าจะมีหลายตัวอยู่กับในสิ่งเป็น เพราะอุปถัมภ์เลี้ยงดูตอนนี้ที่เป็นใน คำว่าพระ อะไรคือพระ อะไรคืออะไร มาจากจังหวัดพะเยา นั่นคือทีมที่หมูป่าก็ยังมีใจให้ นี่คือสัตว์สิ่งมีชีวิตที่ไม่ต่างจากมนุษย์นะ คืออะไร หมูป่า หมูป่าที่เป็นเนี่ย ของทางเยอรมันเนี่ย Männer sind Schweine แต่หมูที่เป็นเนี่ยไม่ใช่แบบนี้แต่ไม่ต่างคือหลักที่เป็นแนวทางที่เป็น อันนี้เขายังดีกว่าดีกว่าตรงไหนรู้ไหม ดูที่หางอ่ะเห็นไหมหางเขายังรู้จักในหลักที่เป็น ปัดในสิ่งที่เป็นแต่นั่นคือหมูที่เป็นเนี่ย คือบางอย่างมันเป็นหลักที่เป็นเนี่ยเขา แต่นั่นก็คือชีวิตที่ไม่แตกต่างพูดให้อธิบายให้เข้าใจ เพราะบางอย่างมันเป็นแนวทางที่ว่าเขาไม่เคยฆ่าสัตว์เลยที่นู่นแทบไม่ฆ่า ถ้ามีความตายตอนแรกเป็น พอตอนแรกที่เป็นความต้องการของการอยู่การกินเนี่ยมันรู้ว่ามันทรมานแค่ไหนกับสิ่งที่เป็นเนี่ย คนนี้เลี้ยงคนนี้อยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย เพราะอยู่นู่นเขามีพื้นที่ที่เป็น สะอาดแต่นี่คือหลักที่เป็นสะอาดหรือไม่เขาเรียกอิสรภาพ ที่นู่นเขาอิสรภาพเหมือนกันหมูป่า เขาเรียกว่าหลักที่เป็นเนี่ยแนวทางที่ ให้รู้ว่าความเป็นความตายคืออะไรคืออย่าให้มันเกิดขึ้น สิ่งที่ป้องกันไว้คือหลักที่เป็น อันคือดาวินชี ดาวินชีอะไรคือชาลส์ดาวิน ชาลส์อะไรคือชาลส์ดาวินที่เป็นแนวทางที่เป็นเอาคนไปทดลองเหรอ เขาหลักที่เป็นพลังงานคนที่เป็นพ่อคนที่เป็นแนวทางที่เป็นเสียไปในหลักที่เป็นเนี่ยเสียครอบครัว คนที่อยู่ในหลักที่เป็นอธิบายให้รู้ในสิ่งว่าเป็นหัวใจคืออะไร หัวใจคืออะไรรู้ไหม ความคิดอะ เพราะสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นอะ มันก็ไม่มีประโยชน์ถ้าไม่มีสมองคิดถ้าไม่มี ใจให้กับในหลักที่เป็นความหลากหลาย นั่นคือหัวที่เป็นหัวที่อะไร H O Home อะไรคือ Home อะไรคือหลักที่เป็น คำว่าโอเคหรือไม่อ่ะมันอยู่ในหลักที่เป็น Who อะไรคือ Who คำว่า Who ที่เป็น สิ่งที่เป็นหลายๆอย่างที่มันเป็นแนวทางที่เป็น จุด high อะไรคือสูงอะไรคือทางที่เป็น อีกอันนึงที่อยู่ข้างล่างอะไรคือสายดินอะไรคือทางที่เป็นเนี่ยเติบโตมาคู่กันนะอะไรคือหลักที่เป็นตัว A กับตัว เขาเรียกอาดัมกับเอวาอาดัมกับเอวานี่คือลำไอ้หลักจากในสิ่งเป็นเนี่ยแฝดที่เรียกว่าเป็นทางของ พี่น้องที่เป็นแฝดนี่คือหลักจริงเขามีจริงในสิ่งเป็น ชายกับหญิงที่เกิดมาพร้อมกันกับแนวที่เป็นเนี่ย เขาเรียกแฝดที่คำว่าของเดนมาร์กที่เป็น L ที่เป็นเนี่ย ตัว A กับตัว E ที่ คือไม่ต่างกันนะนี่คืออะไร ชีวิตที่ไม่ต่างคือ อย่าให้พูดถึงความเป็นเนี่ย energy หรือ energy เขาเรียกว่าเป็นทางที่เป็นเนี่ย elixir elixir ที่เป็นเนี่ย ของความรักอยู่ในที่เป็นเนี่ย นั่นคือ elixir อะไรคือ ether คำว่า E เนี่ยไม่ต่างจากตัวคำว่า Eve ที่เป็นแนวทางที่เป็นเนี่ย B เหรอคือสายเลือด AB อะไรคือ AB อะไรคือ O กรุ๊ป O กรุ๊ปที่เป็นเนี่ย ไม่งั้นเขาจะพูดทำไม สีเลือดหมู อะไรคือสีที่ไม่ต่างจากในหลักที่เป็นสีเข้มที่เข้มกว่ากาลเวลาที่ผ่านมากับในสิ่งที่เป็นแนวทางของ ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรคือสีเลือดหมู สีที่เป็นอิฐที่เป็นก้อนเป็นทางที่ว่าเป็นเนี่ยมุมมองของ เนี่ยอะไรคือมุมมองอะไรคือหินกาบอะไรคือทำในสิ่งที่เป็นแบบไหน เป็นที่ทุกอย่างตอนนี้แนวทางของที่เรียกว่าเป็นเนี่ย ใจนี่คือพัฒนาการหินที่เป็นหินกาบหินที่อยู่ในที่เป็น ผลิตขึ้นมาเพื่อความสวยงามและความเป็นเนี่ยรายละเอียดของ ก้อนรายละเอียดที่วางไว้ในหลักที่เป็นเนี่ย ทำเป็นรูปเป็นทรงเป็นได้ทุกอย่าง อะไรคือศิลปะ ศิลปะคือหลักที่เป็นศาลา พื้นที่เป็นเหมือนกับศาลาที่เป็นเนี่ย การเรียนรู้แต่ละอย่างเหมือนกับหอการ มันก็เรียกว่าไอ้พิพิธภัณฑ์เนี่ย นั่นแหละคือศาลา เงียบเหรอ เขาจะเปิดเพลงฟังก็ได้ แต่นี่คือหลักที่เป็นเคารพตัวหลักที่เป็นเนี่ย เพราะกาลเวลาคือไง ผมพูดบอกอธิบายมันก็เป็นแค่เรื่องที่เป็นเนี่ย ความแตกต่างในชีวิต เพราะเขาชาวต่างชาติอะที่เขามีตัวตน แต่สิ่งที่เขาเสียไปคืออะไร เสียความเป็นคนที่เป็นเนี่ย เป็นเพื่อน เป็นสัตว์ เป็นชีวิตที่เรียกว่าเป็นเนี่ย เป็นคำว่าให้ ให้ที่เป็นคำว่าใช่ กลายเป็นคำว่าให้ที่เป็นเนี่ย ให้ ให้ ให้คือให้ อะไรคือตัวให้ อะไรคือให้ ให้ที่เป็นเนี่ย ทุกอย่างแล้ว เหมือนชีวิตคนเนี่ยคือสำคัญ สำที่คัน สำที่เป็นสำลี สำที่เป็นทางทุกอย่าง ตัวนี้ที่เป็นเนี่ย พื้นที่ อะไรคือพื้นที่ ของมือสองที่ไม่มือสอง มือสองเหมือนกัน ยิ่งเก็บไว้ ไม่ให้ทิ้งไม่ให้เผา เป็นแค่รองเท้าเหรอ พื้นมันเขายังมีอยู่ พื้นคืออะไรนะ พื้นฐานของ เศษบุหรี่ เศษอะไรตัวกองพวกเนี้ย เป็นปัญหาเหรอ ไม่เป็นปัญหา เขาเรียกว่าหญ้า เขาเรียกว่าอะไร คนหลักที่มันเป็นเนี่ย มีที่มาที่ไปอ่ะ ผิดในหลักที่มึงจะไม่รู้ว่ามีตัวกรอง มีตัวกรอง นั่นคือหลักที่เป็นเนี่ย เศษของผงที่เป็นเนี่ย มันเข้าสู่ร่างกาย ก็รายละเอียดที่มันอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย ทาปาก อะไรคือทาปากโค เขาไม่ให้กิน เขาให้เป็นหลักที่เป็นเนี่ย เพราะถ้าเผาอ่ะ เผามันจะเป็นสิ่งที่เป็นเนี่ย ไม่มีปัญหา แต่ปัญหามันจะอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย พื้นที่และภูมิปัญญาของความแตกต่างนะ คนเขาเล่นทรง เขาตัดทรง เขาทรงตัดทรง ทรงที่ตัด อะไรคือทรงที่ตัด เป็นตัวของตัวตนอะ เป็นทรงแบบไหน เขาหลักเป็นเนี่ย อย่าให้เงินน่ะ มันเป็นปัญหาในหลักที่ว่าทำเพื่อเงิน อะไรคือเงิน ซึ่งเงินมีไว้ปกป้อง ทรงอะไรมันก็ไม่ผิด ถ้าอยากชอบมันก็ทรงอย่างนั้น ไหนไปทางนี้เป็นไง อ๋อ มันหัว ดูหัว ดูหัวนี่ ให้ดูที่หัวใจดีกว่า แมวที่ตายเพราะอะไร โอ้ย เขาเอาแมวตัวใหม่มามีลูกด้วยนี่ มันสำคัญเลย อะไรคือแมวที่เป็นแมวที่ตาย สิ่งมาจากขอนแก่นทุกอย่าง ให้พวกมึงมาชำแหละมาทำลายอย่างนี้ มันเกินไป เพราะอะไรล่ะ เพราะเจ้าถิ่นไง อะไรคือท้องถิ่น พี่ก็โยนปัญหาให้นักคิด นักคิดเสียหาย นักคิดเป็นชาว สปป. ที่เป็นแนวทางที่ช่วยได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่าง แต่ในหลักที่เป็นความเป็นอยู่คืออะไร เขาเสียให้กับในหลักที่เป็นเนี่ย อะไรคือผัว อะไรคือครอบครัว กลับไปบ้านก็ไม่มีเหลือคน แล้วสิ่งมันแตกต่างกับในหลักที่เป็นเนี่ย อะไรคือพื้นที่ที่เป็นการศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น มข. ม.ดินแดงคืออะไร เครื่องปั้นดินเผา ไทยญี่ปุ่น Thailaos ชาว Japan Japan คือหลักที่เรามีทิศทางที่มาที่ไป เนี่ย น้ำที่ไหลเงี้ย นี่น้ำตกเงี้ย เนี่ยตัวเจอะ ถ้าน้ำพุผุดขึ้นมาคือน้ำที่เป็นเนี่ย น้ำบาดาล น้ำบาดาลที่เป็นเนี่ย น้ำบาดาลที่เป็นเนี่ย การเจาะของพญานาค พญานาคที่เป็นเนี่ย เมื่อพญานาคพ่นน้ำพ่นนี่ถึงที่เป็นเนี่ย นี่คือนาคราช แต่ถ้าพ่นไฟอะนู่น เพราะหลักที่เป็นทางอินโด อินโดที่เป็นเนี่ย เขามาตัวเหี้ย เออ นั่นแหละ พ่นเป็นไฟเลยอะ กับแนวที่เป็นเนี่ย ของกูแค่ควันทำไงอะ เสียหายแล้ว โอ้ย ควันคือสิ่งที่เป็นในระบบการสร้างขึ้นมาตัวตนนะ อะไรคือบุหรี่ไฟฟ้า บางอย่างคนเรามันเศร้า มันทุกข์ มันไม่มีแรงกำลังใจ แม้แต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่ให้รู้ว่าชีวิตยังคงอยู่ เหมือนกับหนุ่มที่เป็นไหน หนุ่มอินโดหรือเปล่า เฮ้ย เออ ใช่ ที่เป็นไหน พ่นควันบุหรี่เป็นรูปหัวใจอะ อยากให้เข้าใจในสิ่งที่เป็นหัวใจคืออะไร อยู่ข้างในอะ ในใจคนอะ คุณอยากจะเอาอะไรเป็นต้น ต้นในหลักที่เป็นความสามารถเหรอ โอ้ย พยัคฆ์อรุณไหมอะเนี่ย ถ้าอยากจะความสามารถไปเทียบกับคุณพยัคฆ์อรุณแล้ว นั่นคือความสามารถที่สามารถไอ้นั่นแหละ นั่นคือตัวตนที่แท้จริงของเนี้ยนะ คำว่าสามารถที่เป็นเนี่ย นั่นพยัคฆ์อรุณ ฮัลโหล ไล่กูละ <laughs> มันกูเลยตรงนั้นเป็นกาดำ เพราะอันนี้คือที่เป็นไง กาต้มน้ำ น้ำเขามีน้ำกินเขานี่เขาไล่หนีไง